สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะพี่ฝนมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทเอเชียที่ได้ปิดบริษัทไปแล้วนะคะ ก็พี่ฝนได้อัปเดตข้อมูลมานะคะ ก็เอามาเป็นข้อมูลให้กับทุกคนด้วยนะคะ ก็แยกเป็น 2 ประเภทด้วยกันคือลูกค้าโควิดแล้วก็ลูกค้าประกันรถยนต์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะพี่ฝนจะทำข้อมูลให้กับลูกค้าที่ทำประกันโควิดนะคะ ส่วนประกันรถยนต์เดี๋ยวไปตามดูในคลิปที่ 2 เดี๋ยวพี่ฝนจะทำคลิปให้นะคะ ส่วนลูกค้าที่ทำประกันโควิดนะคะ แยกเป็น 2 กลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มที่ยื่นเอกสารทำเคลมไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในขั้นตอนไหนจะรอพิจารณาเอกสารหรือว่าจะรอรับเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ยังไม่ได้ทำเคลมนะคะ ก็คือคนที่กำลังป่วยอยู่นะคะ แล้วก็ถือกรมธรรม์ของเอเชียไว้นะคะ แยกเป็น 2 กลุ่มก่อนนะคะ คนที่ถือประกันเอเชียไว้และอยู่ใน 2 กลุ่มนี้นะคะ กลุ่มแรกที่ยื่นเคลมไปเรียบร้อยแล้ว ให้คุณไปติดต่อกองทุนประกันวินาศภัย ซึ่งตั้งอยู่ที่คปภ.ทั่วประเทศนะคะ ให้คุณไปติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะชดเชยให้คุณตามเงื่อนไขกรมธรรม์เลยนะคะ โดยที่เงื่อนไขที่ทางกองทุนจะชดเชยให้ก็คือไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อ 1 คนนะคะ ส่วนใครที่เคลม 50,000 100,000 อันนี้คือได้ตามนั้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่กำลังรอเคลมนะคะ คือกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเอเชียปิดแล้ว คือเอเชียไม่มีตัวตนแล้วนะคะ คุณจะต้องไปยื่นเอกสารทำเคลมกับกองทุนประกันวินาศภัยเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องไปยื่นที่บริษัทเอเชียแล้วนะคะ ไปยื่นที่กองทุนประกันวินาศภัยใกล้บ้านคุณนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่คปภ.นะคะ ไปยื่นที่ตรงนั้นได้เลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่กองทุนประกันวินาศภัยเข้ามารับช่วงต่อ เพื่อช่วยเหลือลูกค้าทั่วประเทศตรงนี้ของเอเชียนะคะ เขาให้กำหนดระยะเวลา 60 วัน นับตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมนี้นะคะ 15 ตุลาคม 64 นับไป 60 วัน เขาให้ความคุ้มครองแค่นี้นะคะ 60 วัน เพราะฉะนั้นให้รีบไปติดต่อนะคะ ใครที่อยู่ใน 2 กลุ่มที่ฝนพูดถึงให้รีบไปติดต่อที่กองทุนประกันวินาศภัยใกล้บ้านคุณก็คือคปภ.นั่นแหละนะคะ ไปเสิร์ชหาข้อมูลดูนะคะว่าคปภ.อยู่ตรงไหนในพื้นที่จังหวัดของคุณให้รีบไปติดต่อนะคะ ทางกองทุนเขาจะช่วยเหลือตามกรมธรรม์ที่คุณซื้อไว้นั่นเองนะคะ